Far?
ใช่เดี๋ยว โอเคค่ะพี่น้องจ๋าตอนนี้ก็ได้เวลามาจับของขวัญกันแล้วนะคะ ตอนนี้เรา ก็
Må jeg starte?
กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ เอ้าแล้วไฟ ทำไมไม่เห็น
Hvor er du?
ใครจะเป็นคนได้เปิดของขวัญก่อน อย่าพึ่งเจ้าของต้องจับต้องจับฉลาก เว้นเสียจับเอาให้แม่เป็นคนจับแล้วว่าใครจะได้ของขวัญ ก่อนนะ
Hvad får du på?
Det er fordi hvis vi tager fast, og hvis navn er det, så kan man få, den person kan få først gave. Jeg åbner ikke.
Hvad, hvad får så den næste?
Vi skal smøre ikke, men det er bare sådan hele tiden. เอ๊ะอันเนี้ยจับ ให้เนี่ยเป็นคนจับ ไม่ต้องปิด ไม่ต้องดู ครั้งหนึ่งแล้วก็ลุกขึ้นมาเลย เร็วๆ โอเค ใครนะ อันเนี้ยอ่านดูสิ
Freja!
ไฟอ่ะ
Hvad så?
เก็บคนเกล เดี๋ยวแม่ไปหามา
Så prøv lige at tage din gave fra jer.
ให้ เดี๋ยวแม่ไปหามาให้นะ
Mor finder en lille gave.
Det ved jeg ikke.
ไฟรอตรงนี้แหละ เดี๋ยวแม่หา ให้
Nå, du skal blive siddende her.
Så lille ud.
Men jeg vil, jeg vil åbne min.
Ja, ja, men den kommer herop.
Ja, du skal også selv åbne, Freja.
Ja.
Så åbner jeg ikke.
ไอ โอเค ไฟเปิดของขวัญจากน้องลูก้าแล้วกันนะ ที่ว่าห้ามเฮ้ยอันนี้น้องลูก้าให้ไฟอะค่ะ
Mm.
เอาไฟเปิดดูสิ คะ
Skål, mor den.
Ja.
เปิดดูสิคะ เปิดดูสิลูกได้อะไรนะ
Mm. Oj, hvad er det? Ja, hvad er det?
อุ้ยลูก้าให้อะไรอะ
Noget,
ลูก
noget tøj.
อ่ะ du skal ikke sige.
Mm.
Du skal ikke.
Mm.
ไหนดูสิคะ อะไรอะลูก เอาไว้เอาให้แม่ช่วยไหม ให้แม่ช่วยไหมทางนู้น
Prøv at tage det ud.
เอาออกมา เอาออก มา
Det er to.
Prøv at tage det ud.
เอาออกมา อุ้ย
Nej, øj, der er to.
อุ้ย
Øj.
ไหนดูสิ มันเป็นยังไง
Mm.
ว้าวไฟอ่ะ
Øj, hvor er det fint, hva'?
Ej, hvor er det flot.
อ้า
Det er en
ย
Og en kjole!
kjole. Ja.
Er det flot?
ว้า ว
Det er en kjole.
Ja.
อ่าฮะ hvor er det flot skat สวยไหมคะ
Øj.
ไฟชอบไหมคะ ชอบค่ะขอบคุณ
Mm. Skal du have den på i morgen?
ขอบคุณค่ะ
Mm?
Sig kom krav.
ขอบคุณค่ะจิลูกา Kan du sige til Luca? Tak, Luca. Luca, tak, Luca. Tak, Luca. Anja! Kan du finde din gave?
Ja.
โอเคมาดู ซิ
Vi skal også have kortet af.
อ่านดูซิมีใครให้อ่านดูซิได้จากใครได้จากใครอ่านดูซิใครให้
Til Anja fra, fra far.
ฟ้าฟ้าอันนี้ของขวัญที่ฝาซื้อให้นะคะพี่น้องจ๋าอันนี้ฝาซื้อให้ย่านะ
Nå.
Ja, det er far.
เป็นอะไรนะ
No, no.
อะไรนะดูซิดูซิดูซิตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นจังเลย
Mm.
No, no.
What
Kanalhus!
What
Hold da op, hva'?
ปาดคือใหญ่แท้ว้าว
Tak, far.
Nå, velbekomme.
Der er også nogle klip.
Var det godt?
Der er også en,
อุ้ย มีทุกอย่าง เลยลูกเปิดดูที่ชั้นดิ
der er også en saks.
เนี่ย
Nej.
ไปหนูชอบไหมคะ
Mm, der er selv farver i jer.
ว้าวมีสีตรง
Nej.
นี้ด้วย
Må lige se, hvad der her.
Hej, ja.
แล้วชั้นสุดท้ายคืออะไรชั้นสุดท้ายใช่
Må jeg se, hvad der er derom?
ไหม อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
Hvad er det her?
ว้าว
Tusser!
Nej.
ดีใจไหมคะลูกโอเค
Ja.
อันนี้คือของขวัญที่ฝา ซื้อให้อัญญานะคะ
Det er ligesom en taske.
Ja. Det er stort. Tror du, du kan have det nede i tasken?
ใหญ่มากเป็นกระเป๋าดินสอที่ใหญ่มาก
Mm.
Mor!
Mm.
ไอ
Nej, hold da op.
Mor?
Hvad skal du?
Mm.
Jeg finder lige en gave til
โอเคเอากล่องนี้ มา
Det var mursten.
อันนี้กล่องนี้ได้จากคุณยายผันนะ
Bagefter
คะ
er det din tur.
มาเปิดดูซิว่ายายให้อะไรแม่นะ
Mm.
Så jeg lukker dine øjne.
ใครอะ
Mine øjne?
ใครอะมานะเปิดก่อนนะ
Spændende.
มันขึ้นหนักแท้มันขึ้นหนักแท้ไอเนี้ยอย่าตีโต๊ะมันขึ้นหนักแท้
Det var ikke mig.
โอเคหุยอ้าย Er det rigtigt?
Hvad er det?
Ej!
Hvad er det?
Nå. Ej, hun har givet mig det samme.
Hvad er det? Jeg kan ikke se, hvad det er. Åh, en sangknogle.
Jeg har givet hende sidste år.
Har du givet en sådan en sidste år? <laughs>
I giver hinanden altså.
Jeg har givet hende sidste år, skat.
Ja. Det kan være noget andet.
Nå ja, det er det ikke. <laughs> อุ้ยมันไม่ใช่ยายเอากล่องมาหลอก
Hvad? Hvad er det?
ทำไม
Mor.
แต่ฮอนนิ่งงี้
Og honning? Ah.
Ej, ja.
อย่าช่วยอย่ามาโฟเวส
Må jeg også?
นี่ค่ะน้ำผึ้งนะคะพี่น้องจ๋าน้ำผึ้งสอง
Kan du lide det?
กระปุก
Prøv at trykke.
Nej.
Så far, du skal trække.
เดี๋ยวดูสิยายให้อะไรว้าวยายให้เสื้อชุดแม่
Øj.
เซ็กซูน่า
Mm.
ขอบคุณค่ะยาย
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะยายยายให้ตังมาด้วยหกร้อยคนนะคะพี่น้องจ๋า หกร้อย
Nu er det din tur.
คน ว้าว
Er det min tur nu? Nå.
Skal du kramme
คือ
Lys i.
Freja?
เวลาใส่ใน
Tak, Freja.
เวลาฝาไปส่ง หนังสือพิมพ์ตอน
Du siger velbekomme.
Mm.
กลางค่ำกลางคืนนะคะให้ใส่ตัวนี้ ไว้ก็จะ
Du siger velbekomme.
เรืองแสงเวลารถขับผ่าน
Velbekomme.
Nå.
ไปผ่านมานะคะ
Godt.
จริงๆแล้วมนสั่งเสื้อยาเก็ตกัน
Nå.
หนาวให้ฝานะคะที่เป็นเสื้อเรืองแสงนะคะพี่น้อง
Hvordan tænder man den? Nå.
Se, mor.
แต่
Se.
ยังไม่มาส่งเลยค่ะ
Mor.
เนี่ย
Se. Det er jo det er et julebelysning, det her.
เห็นไหม เนี่ยที่เสียแฮนด์โพเอามาเปิดเลยฝา
Mm.
ลิลลี่
Du selv åbne den.
เอาอ่านดิ อ่านว่ายังไงนี่อันเนี้ยใครเป็นคนเขียนให้ลิลลี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวดูซิดูซิ
Lille. Lille, lille, lille.
Merry Christmas ซื้อลิลลี่ลิลลี่ที่น่ารักสุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ
Så skal du op.
อันย่าเป็นคนเขียนให้เอาเอาเอาลิลลี่เปิดของขวัญสิลิลลี่เปิดของขวัญสิลูก
Nej, nej, nej.
Gider hun da ikke.
ลิลลี่เปิดของขวัญดิเออเปิดเปิดนั่น
Mm.
Hun bider igen.
Ja, hun prøver at åbne den.
Mm. Jeg tror, det er noget hårdt. Det er hårdt.
หุยนั่นไงออกแล้วเดี๋ยวแม่ช่วยแม่ช่วยเดี๋ยวช่วยลิลลี่ดิเอ็นย่าช่วยดิ
Må jeg... Må jeg...
หุยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอ็นย่าดึงดึงดึง
Nå.
Se,
ลิ
Lily! Igen.
นี่ไงลิลลี่ของขวัญอันนี้ของขวัญมันคริสต์มาสของลิลลี่เอ้าพี่ย่าเป็นคนเลือกนะคะของขวัญของลิลลี่
Høj. Hvad, Lili?
อุ้ยเปิด สิ
Hvad er det for noget?
Hun kan hoppe.
Ja.
Hun kan hoppe op. Hun kan bare hoppe op.
Hvad er det?
<laughs>
Hvad er det?
Ej.
Hvad?
Er det rigtigt?
<laughs>
Ej. Hvad er det?
Ja, hvad er det?
Nej, der er en hvid her. Der er en hvid her.
Uh. Ej, far.
Hvad?
Far.
Jeg ved ikke, om den virker. Det er faktisk mange år siden, jeg har købt den.
Er det mange år siden? Nej. Du har ikke købt den i mange år siden.
Nej, nogle år siden. Et par år siden.
Er det rigtigt? Hvor, hvor, hvor ligger det henne?
<laughs> Jeg har ligget over i stalden. Jeg havde ikke glemt, jeg havde den. Jeg havde den over i et skab derovre.
Nej. Er det rigtigt? พี่น้องจ๋ามันเป็นโดรนนะคะที่มนอึนสกะ กล้อง
Så jeg ved ikke, om den virker, men det burde den. Den har været pakket ind hele tiden.
อุ้ยฟ้า er det rigtigt? Det får det være jo. Aha. Skat, jeg tror ikke for dig, du har lige købt.
Mm.
Ja.
Skal vi se, om den virker?
อ๋อ
Flyver den?
ย่า
Gør lige.
มันเป็นโดรนนะคะพี่น้องจ๋า
Prøv at flyve den.
แม่จะได้ ถ่ายคลิปวิดีโอ
Ja, men nu skal vi... Den skal jo lige...
โอเค โอเค
Jeg vil ikke have den.
โอเคอันนี้คือมอเตอร์ควบคุมนะคะ
Vil du ikke have den?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Det flyver bare, når man laver video.
เดี๋ยว พอดีเลยแม่จะได้ถ่ายคลิปในมุมสูงนะคะ พี่น้องจ๋า ให้พี่น้องในเบื้องน้ำ เนาะค่ะ
Kan man også udenfor?
ดีใจย้ายให้อะไรอ่ะ
Ej, hvor... Ej, det...
Mm.
อุ้ย
Elsa!
Og
Elsa!
hvad?
Det er
อุ้ย
min!
อุ้ย
Elsa!
Det er min!
อะไร
Er det din?
เดี๋ยวดิพี่ว้า
Det er min!
Nej, hvad? Ja,
อุ้ย
det er da din.
เอ้ยขอบคุณยายกัน ขอบคุณค่ะยาย แล้ว
Kom, Karl.
ก็สันขอบคุณค่ะยายพูดกันดิ
ขอบคุณค่ะยาย
โอเค อุ้ยอันนี้คือของขวัญที่คุณป้าแฟนคลับ นะคะ
Hvem er den fra?
เดี๋ยวสกิลิสนะนี่คือของขวัญจากคุณป้าแฟนคลับนะคะ ป้ามอจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ส่งเงินมาให้นะคะ แม่ก็ไปเลือกของขวัญมาให้นะคะ ให้พี่เอ็นย่านะคะ โอเค เปิดดูสิลูกจะถูกใจไหม
Hvem er den fra?
ฟาฟาฟาสวิตเซอร์แลนด์ฟาแฟนคลับ Dem der kigger på YouTube, skat.
Bukser!
Ej, du ser, du ser,
De har puttet tape her på.
อ่าว้า
Wow!
Mm, hold da op.
วเนี่ยลองใส่ดูลูก ลองใส่เลย ลองใส่เลย ใช่ไหมใส่เลยใช่ไหม
Min Elsa kjole.
Ja.
โอเค พี่เนาะจากป้ามอสวิตเซอร์แลนด์อีกแกนอีกแกนป้ามอสสวิตเซอร์แลนด์นะคะ คุณป้าแฟนคลับที่ส่งเงินมาให้นะคะ เป็นของขวัญนะคะ เอาเปิดดูลูก
Er det min,
ค่ะ
tror jeg?
ขอบคุณป้ามอนะคะที่
ขอบคุณค่ะ
เอาอีกเกนอีกเกน
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
Ja, det er din.
อุ้ยแม่ดูได้ไหม
Jeg skal åbne.
Skal vi åbne den?
เอาเอา ใส่เลยใส่
Skal jeg gøre det?
เลยใส่เลย
Så ikke den går i stykker. Okay. Oh. Se. Ej. Se. Ej, hvor bliver du fin, hva'?
ว้าวสวยจังเล ย
Hold da op.
ไหนดูสิเอาทางนั้นมาดิฟ้า
Ja.
Skal lige den vej ned her.
Sådan der.
ป้าดทั้งกำไลแขนทั้งสร้อยอุ้ยสวยมาก
Nej. Hold da op, hva'?
Du kan have den på.
Ja. Ja, ja.
<laughs> ไหนดูสิเธออย่าดูสิโอเคสวยมากเลย
Mm. <laughs>
<laughs> เหมือนคุณนายเลยนะฟายานะ
Mm-hmm.
<laughs> โอเค
Ja. Hvad er det?
อ่าฮะ
Og det var Lego.
Lego!
อ่าฮะอ่าฮะ
Så skal du nok være selv.
Jeg skal have min armbånd.
Så skal du være selv inde på værelset.
Jeg skal have min armbånd.
อันเนี้ยที่ดู ønsker ใช่ไหมคะ skat?
Jeg ønsker mig den.
Du har det der armbånd. Du har det der armbånd på, ikke? Har du ikke?
ฟ้าชอบไหมคะโอเค
Jeg vil
ไอ้
Åbne.
พายาชอบไหมคะ
Jeg skal åbne.
Nej.
ปาด
Nej, ikke åbne, ikke åbne nu.
Så kan du lægge dem hernede i jo. I dit smykkeskrin.
น้อยอ่ะ
Ikke?
Så åbne den.
Ja.
Så hiver det her.
พายามัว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 ยายโลนนะอินให้แม่ยิ้มหน่อยได้ไหม
Mm. Må jeg også låne en?
ให้ย่ากับแม่ยิ้มคนละวงนะ
Og må far også låne en?
ยิ
Nej.
เอา
Må, må, må jeg, må jeg, må jeg?
นี่
Øj.
ว้าว
Jeg vil også sådan en.
Nej, den passer jo lige, hva'?
อ่าฮะ
Mm. Et hjerte.
ไปดูสิดูสิโอเค
Se.
ขอบคุณค่ะ Kan du sige tak, Luca?
Tak, Luca.
Ja.
Så.
อ้าว ว้าวมิกกี้เมาส์คิว
Mm, Mickey Mouse, hva'?
Yeah.
เลยอ่าฮะสวยไหมคะลูก
อื ม
Kan du sige ขอบคุณค่ะยายสิคะ
ขอบคุณค่ะได้
Ja.
Så blander jeg.
Ja.
Nej, du skal lige.
Ja.
Hej, ved du, der er mange gaver? Der er gaver til jer.
Det er så der mange gaver.
Nej.
<laughs>
<laughs>
Hold da op.
Far, du skal have den på.
Ej. Hvad?
Far, du skal have den på.
Den. Ho, ho, ho. Merry Christmas.
<laughs>
Mm?
Du er farlig julemand, du æder børn.
<laughs> Ja.
ขอบคุณนะคะป้าแป้นขอบคุณมากมากค่ะ
Det er min tur til at åbne. Her.
เป็นหม้อแรงดันนะคะพี่หม้อแรงดันไฟฟ้านะคะ
Ej, Lille har bidt i den.
ไอ้
Lille, din lille bandit.
เอาแฟเปิดดูแฟ
Lille!
เปิดดีๆ
Nej, her, her, her. Yes.
นี่เป็นอะไรนะ
Jeg holder.
ฝาเวมฝาเวมฝามัวใช่ไหม
Kom. Ja.
ฝาแอนยาเอามัวเอาฝาฝาออสแอนละสามนะลูกนะแอนยาไฟอะคำเฮียแอนยาฝาคำเฮีย Der er noget vigtigt, vi skal sige her.
Må jeg se?
Det må vi vise det her.
นี่คืออะไรอะลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Det kan være så vildt.
อีแวร์สวิปั๊บ
Hvad er det?
ไปแล้ว
Det er min!
Er det din?
Uh, Elsa! Det er min!
Noget el. Hvad er det?
Det er min!
อายาให้น้องถือเอง
Det er min! Det er min! Åh, den er blød.
Nej.
Prøv at mærke. Det er min. Prøv at mærke, Freja. Prøv at trykke.
อ๋อ
Nej.
ว้า
Man kan ikke trykke, Freja.
ว
Hold da op, hva'?
ว้า
Det er min.
ว ว้าว
Er det din?
เป็นชุดนี้นะคะที่น้องฟายาเขาอึนส์กันใช่ไหมคะ
Mm.
ว้าว Hvem har købt til dig?
Øj.
ไหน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 ดูสิคะ ว้าว หนูชอบไหมคะลูก Er det sådan noget du ønsker ใช่ไหมคะไหนดูสิ ลองหมุนได้ไหมคะ ว้า
Mor?
วอันนี้ว้าว สวยจังเล
Hun er,
ย
hun er ikke Elsa. Jo, hun har.
Nej, hun har. Hun har Elsa hår. ว้า ว
Hold da op.
Prøv at tage den frem sådan her.
ลองหมุนได้ไหมคะ หมุนได้ไหมคะ
Prøv at tage den frem sådan her.
โอเค อย่างนั้นนะลูก yeah โอเค อย่างนั้น อย่างนั้น ฟ้า du må godt komme ปิดตาไว้นะลูกนะ
Far, du må... Du må ikke kigge.
อย่าดูนะ
Okay.
ห้ามดูนะ อะไรนะ อย่าพึ่งนะ ห้ามดูนะ อย่าพึ่งมองนะ
Du må ikke kigge.
อย่าพึ่งนะ โอเค เปิดตาได้ค่ะ อ๋อ
Åh.
ว้าว
Hvad var det?
Det er din cykel, skat.
Mm, vil du prøve?
ลองดูสิลูก
Pas på Lille, pas på Lille.
นี่นะคะ
Lille.
เป็นของขวัญที่คุณป้าจากทาง
Hvad Hvis
อเมริกาเขาส่งเงินมาให้พวกเราซื้อจักรยานให้น้องฟาย่า นะคะ
Den der.
แม่ก็ได้ซื้อแล้วนะคะ ก็คือคิดอยู่นานว่าจะซื้อรุ่นไหนแบบไหนดีนะคะ สุดท้ายก็โอเคเป็นเป็นเอาเป็นรุ่นนี้นะคะ
Så kan du prøve.
เพราะว่าน้องจะได้ใช้งานได้ประโยชน์มากที่สุดนะ คะ
Kan du nå?
Den kan ikke falde.
Hvad så? Kan du?
Er de for, for høje op, far?
Det ved jeg ikke.
Må jeg lige prøve at se, om den kan?
ไฟไทยถีบลูกถีบถีบ ว้าว
Nå.
ถีบมาเลยลูกถีบมาถีบมา ว้
Vi græder den
Sådan der.
าว
cykel.
พอแล้วลูกพอแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องใส่เอาไปลองใส่แล้วก็ต้องใส่ หมวก
Må jeg prøve?
หมวกกันน็อกด้วยนะ
Det kan du. Den siger noget.
สแกต แครุเคียคาเซียขอบคุณค่ะพี่หวาน
Kom kærlig หวาน
สวัสดีค่ะด้วยเอายกมือด้วยขอบคุณค่ะพี่หวาน
ขอบคุณค่ะพี่หวาน
เนี่ย ขอบคุณมากมากนะคะ
Nu cykler jeg lige.
ตอนนี้ก็น้องฟยาก็ได้จักรยาน สมใจแล้วค่ะ
Så lille. Og så lille.
ดูไหมสวยไหมสวยไหมสวยไหม
Ja. Det er regnbue.
ค่ะขอบคุณแฟนคลับที่ส่งเงินมาซื้อของขวัญให้สองสาวนะคะ ทั้งจากทางสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็จากทาง ยู เอส เอ นะคะ มีบางส่วนที่ยังแม่ยังหาซื้อไม่ได้ แต่สัญญาว่าแม่จะทยอยซื้อให้กับสองสาวนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะคะ เพราะว่าความยาวยาวมากแล้ว แม่ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ พี่น้องขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะคะ ขอให้พี่น้องทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ สุขสันต์วันคริสต์มาสแล้วก็สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ